ข่าวช่วงนี้กำลังฮอตนะสำหรับประกันสังคมกับบัตรทองนะครับคนที่จ่ายประกันตนนะครับเกี่ยวกับการเบิกต่างๆนะกับเทียบกับสิทธิ์ของบัตรทองเป็นยังไงเดี๋ยวอีฟเล่าให้ฟัง ตอนนี้นะครับก็เป็นประเด็นร้อนเนาะเรื่องบัตรทองนะครับกับตัวประกันสังคมเนาะประกันสังคมเนี่ยบางคนที่ทำงานอยู่ในระบบนะครับก็จะต้องหักประกันสังคมเดือนละ750อยู่แล้วขั้นต่ำนะให้กับตัวประกันสังคมเนาะแล้วมีการเบิกอะไรได้นะครับก็ตามม33ม39ม40เนาะก็สามารถใช้สิทธิ์ของประกันทางสังคมได้นะครับสำหรับคนทั่วไปนะที่มีสิทธิ์บัตรทองนะครับก็รักษาให้ตามสิทธิ์นะตามโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับเปรียบเทียบกันตอนนี้ก็มีเรียกว่าดูเดือดมากนะครับสำหรับคนที่มีประกันสังคมกับตัวคนมีบัตรทองเนาะตอนนี้บัตรทองเนี่ยมีสิทธิ์ที่มากกว่าประกันสังคมอีกนะครับสำหรับคนที่จ่ายตังค์750 บาทเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องการทำฟันเนาะ900 บาทนะครับต่อปีนะซึ่งมันน้อยมากๆนะไม่พอกับการอุดฟันหรือการขุดหินปูนเนาะหินปูนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ1,000นะครับ เรียกว่าก็ไม่ครอบคลุมที่จะนำที่จำกัดนะ เปรียบเทียบปอต่อปอเนาะตัวประกันสังคมนะครับใช้สิทธิ์นะตามโรงพยาบาลที่ได้เป็นพันธมิตรนะครับกับตัวประกันสังคมไว้เนาะก็ได้รับยาได้รับอะไรเนี้ยมาตรฐานเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยสู้บัตรทองไม่ได้เนาะโรงพยาบาลหลักนะครับแล้วก็อย่างน้อยก็ต้อง จ่ายคนสมทบมาแล้วมากกว่า3เดือนนะครับในการรักษาเนาะ ย้ายได้ปีละ1ครั้งนะแต่ตัว ประกันบัตรทองเนี่ยจะได้ ใกล้บ้านเท่านั้นนะครับใกล้บ้านเท่านั้นเนาะ ไม่สามารถย้ายคือย้ายก็คือย้ายตามภูมิลำเนาครับตามที่อยู่เนาะไม่มีบริการนะครับ ไม่มีบริการรับจากโรงพยาบาลที่รักษานะครับก็คืออยู่โรงพยาบาลที่รักษาเท่านั้นไม่สามารถย้ายไปไหนได้เนาะแต่ในส่วนบัตรทองนะครับอยากสามารถย้ายไปในโรงพยาบาลรัฐที่ดีกว่าเนาะบางทีรักษาเนี่ยไม่ทันท่วงทีอาจจะมีการส่งต่อได้นะครับแต่ประกันสังคมมีการย้ายเนาะครอบคลุมได้รับการชดเชยนะครอบคลุมแอดมิดในการชดเชยเนาะแต่บัตรทองนี้จะไม่ได้นะครับแล้วก็เรื่องทันตกรรมนะครับได้9ปีไอ้900 บาทต่อปีนะครับแต่ส่วนการเข้าทันตกรรมได้ปีละ3ครั้งนะบัตรทองนะครับก็ได้มากกว่านะครับแล้วก็ได้ครอบคลุมมากกว่าด้วยนะครับอันนี้จ่าย750นะครับปีนึงก็เยอะเหมือนกันนะได้แค่900เท่านั้นนะครับสิทธิรักษามะเร็งนะครับเฉพาะโรงพยาบาลคู่สัญญาของประกันสังคมนะอันนี้ ส่วน ของมะเร็งเนี่ยรักษาได้ทุกที่เนาะ Cancer Anyway นะครับสำหรับสิทธิ์บัตรทองเนาะ มีวงเงินให้ 15,000 นะครับสำหรับคลอดบุตรนะครับ ตัวบัตรทองเนี่ยไม่จำกัดนะค่าใช้จ่ายในการคลอดบุตรนะครับก็ค่อนข้างดีกว่าเนาะได้รับตัวเงินชดเชยนะครับได้รับเงินชดเชยกรณีว่างงานเกษียณเสียชีวิตนะ ตัวบัตรทองเนี่ยเป็นเพียงรักษาสิทธิ์หมายถึงว่ารักษาฟรีเท่านั้นนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะแต่ทำไมนะครับเราแบ่ง750ซื้อประกันสังคมได้นะครับจ่ายประกันสังคมได้ตามกฎหมายนะแต่ถ้าเราแบ่งบางส่วนนะครับของรายได้นะสักเดือนนึงเดือนละพันนะครับมาซื้อประกันสุขภาพไว้ได้เหมาจ่ายถึง1ล้านเลยนะแล้วได้ทุนชีวิตถึง 150,000 บาททำไมไม่เลือกทางนี้ดีกว่าเนาะถ้าสนใจเกี่ยวกับประกันนะครับอยากจะมีเพิ่มความคุ้มครองจากประกันสังคมนะหรือว่าความคุ้มครองจากบัตรทองนะก็ทักเข้ามาได้นะเบี้ยปีนึงนะครับประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ 10,000 กว่าบาทก็มีนะ 10,000 กว่าบาทก็มีนะถูกมากนะครับเราก็ได้ความคุ้มครองมากมายนะครับถ้าโรงพยาบาลเอกชนได้500แห่งทั่วประเทศนะสนใจเกี่ยวกับประกันนะครับ Prudential เนี่ยมีทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าโรคร้ายแรงด้านสุขภาพมรดกนะครับส่งต่อ ค่าความสามารถนะครับการศึกษานะครับทุนการศึกษาให้ลูกนะหรือว่าเป็นมรดกในระยะยาวนะครับโรคร้ายแรงนะเขามีให้ครบเลยนะถ้าสนใจเกี่ยวกับประกันนะครับทักมาได้ Eve Potential นะให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ เป็นเพื่อนคุณทุกเวลานะครับในเวลาคุณยามเดือดร้อนนะในเรื่องสุขภาพนะครับทักมาได้เลยนะครับ